บทที่ 5 เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหรติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะ โลกธาตูหิ เทวตาเยภุเยนะ สนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุ วิหรติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะ โลกธาตูหิ เทวตาเยภุเยนะ สนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโต สันติเก ปัจจปัจเจกคาถา ภาเสยามาติ อะถโขตาเทวตาเสยถาปินามะ ภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโต ปุระโตปาตุระหังสุ อะถโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ฐิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปวะนะสมิง เทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังคันติ อะถโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัตตา ภิกขโว สมาทหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกมะกังสุ สารถีวะ เนตานิคะเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อะถโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เชตวา ขีลังเชตวา ปาลีคัง อินทขีลัง โอหัจจะมะเมชา เตจรันติ สุทธาวิมาลา จักขุมตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยกิจเจพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติ อปายภูมิง ปหายะมนุสังเทหัง เทวกายัง ปริปุเรสันตีติ อะถโข ภควา ภิกขุ อมันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทัสสสุ โลกธาตุสุ เทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมาเยวะ เทวตาสนิปติตาอเหสุง เสยถาปิไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัทธานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามามินามานิ ตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกโรถะภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโขเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิ ยัตถะ ภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคริคพลัง ปาหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธา วิปัสสนะมนาวิลา ภีโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสานะทัสนัง อเปเกสตะมัทขุง สหัสสังอัฏฐสตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานะมัทสุง อเปเกนันตะมัทขุง ทิสาสัพพาภูตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานาจักขุมา ตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังจิตตยิสามิ คิลาหิอุนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะเหมาวตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุลสะนิวาสนิเวสนัง ภิญโยนังสตะสหัสสังยขานังปยิรุปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตารัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรุณโหตปปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามา มหาพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามา มหาพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามา มหาพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตะรัตโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิตัง จัตตาโรตะ เตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัตถลมานาถังสุ วะเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธา มายากุเตนทุวิเตนทุเวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะ กินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะ เทวะสูสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพ นะโลราชาชโลสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพลูสุริยวชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชูภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อทาคูนาภาษานาคา เวสาลาสหตัชตัชกา กัมพาลสะตราอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ เทพาทิชาปักขิวิสุทธจักโข เวหายะสาเตวนะมัชฌปทา จัตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสะวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจินติชะ สุจิตติจะ ปะหาราโทนะมุจิสหะ สตัญจะปะลิปุตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สันนหิตวาพลิงเสนัง ราหุพันธมุปาคมุง สมโยธานิภทันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคมุง วารุณา วะรุณาวารุณาเทวา โสโม จะ ยสสา สหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสสิโน เทสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วันนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะ อัสมาจะทุเวยมา จั จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปานิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขันตานิปุรคิตวา อาคูมันทวะลาหกา วสุนังวสาโวเสโถ สโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายา สพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวา ชละมัคขิสิขาลิวะ อริทกาจะโลชาจะ อุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคู อาคูวาสวะเสมะเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วันนวันโตยสสิโน โมทนามาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมานามานุสามานุสุตมา คิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหะ กรุมหาอรุณา อาคูเวคะนสาสหะ โอทาคะตะไคหา ปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตา หาลัคชา มิสกาจะยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโน โยทิสะอภิวัสสิตะวัสติ ทัสเสเททัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กันทกาจะยสัสสิโน สัมพิตกา ลามะเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคู อัฏฐาคูปนิมิสา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวกานิเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุง เยจันเยจะ สทิตาสห ปวุฒชาติมัคขีลัง โอคตินะมนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมโตสห สันนังกุมาโรติโสจะ โสปาคาสมิติงวนัง สหัสสพรัมมโลกานัง มหาพรัมมา พิติทัติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสเททัสทากายาอาคู ปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาลิโตปะ ริวาริวาลิโต เตจัสสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะ กันหัสสะมันทิยัง เอถะคณถะพันธะทะ ลาเคนะพันธะมัทุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุญจิชะโกจินัง อิติตัฏฐมหาเสโน กันหเสนังอเปสยิ ปานินาตละมหามาหัจจะสลังกัตวานะเพลวัง ยะถาปาวุสโกอะเมคุเมโคธนะยันโตสวิชุโก สทาโสปัจจุทาวติ สังกุตตะสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะคิตวานะ จักขุมา ตาโตอามันตยิสัทธาสาวแก สาสเนระเต มาละเสนาภิกันตา เตวิชานานัทวา นาเตวิชานานัทภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะศาสนัง วีตะลาเหหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ